สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ
แม่ไม่มา
วันนี้พาน้องภักดีมาเที่ยวทะเลครับ
พ่อมาเล่นด้วยหน่อยสิ
อ่ะ มาเที่ยวหาดคุ้งวิมานครับ
อัดคลิปให้เสร็จก่อน
นี่ วันนี้ซื้อเป็ดด้วยซื้อเป็ดลอยน้ำด้วย โอ้วันนี้แต่งตัวพร้อมแล้วครับภักดีภักดีวันนี้เที่ยวไหนลูก
เดี๋ยวจะเล่น
หาดอะไร
อะไร
หาดใหญ่ <laughs> หาดใหญ่มาไปแล้วโอ้ไปแล้วหาดใหญ่แล้ว หาดคุ้งวิมานลูก เดี๋ยวชมบรรยากาศก่อน
นี่ค่ะลงน้ำแล้ว
โอ้ย น้ำแรงกันนะลูก <laughs> ขึ้นแรงมากเลยครับ ก่อนกลับปีใหม่มาเล่นน้ำทะเลก่อนครับ ยังไม่หายป่วยดีเท่าไหร่ แต่อยากมา นี่ครับโอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลย มีหอยไหมลูกพอดี เอ๊ะมีเปลือกหอยด้วยเนี่ย เปลือกหอยแครงลูก มาเล่นน้ำแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวพ่อลงด้วยลูก ฝั่งนู้นก็มีจุดชมวิวครับนู่นหิน หินโครงเพลง น้ำใสมากเลยครับมาเที่ยวได้ครับ หาดคุ้งวิมาน จันทบุรีครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ยังไม่ค่อยมีคนมาเล่นครับยามตอนเช้า ยังเช้าอยู่ เป็ดน้อยลอยน้ำ <laughs>
ไม่ว่าหนาวแล้ว
พ่อเล่นกับลูก
ครับได้ครับ
ว้าว
<laughs> เอาน้ำขึ้นมาแล้วน้ำขึ้นมาแล้ว นี่ได้มะพร้าวด้วย
ถือมะพร้าวมาด้วย
มะพร้าวแห้งเหรอ โอ้ยทรายเต็มนาแล้ววะ ไปลุยต่อ นู่น เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วน้ำมาแล้วมาแล้ว เรียนเรียนอยู่ริมทะเลเอาครับน้ำมันเกินมันแห้ง มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ยังไงสนุกไหม โอ้ขืนแห้งครับ ลงไปเรียนมาได้หรอก เรียนเรียนอยู่ริมเอา ว้า เอา มาแล้วมาแล้ว ไงเหนื่อยยัง ลุยเลยครับลุยเลยเต็มที่เลย มวนแล้วครับ โคตรอ่ะ เอามาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว <laughs> โอ้ย สนุกใหญ่เลยครับนี่ เอา เค็มอยู่วะน้ำทะเลอะ เค็มไหมลูก
เค็ม
<laughs> น้ำทะเลก็เค็มแล้ว
ขุดตรงไหนลงตรงนั้น
น่ะขุดตรงไหนลงตรงนั้นเอาขุดดูที่ลูก เดี๋ยวพอดีขุดน้ำขังให้ดูครับ เนี่ยมีของเล่นมาด้วย เราตักมาขุดดิน เล่นน้ำตากแดดไปนี่โอ้ย โอ้ยอ่ะ ฮะปิดคลิปให้หน่อย
ฝากกดติดตามกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel นะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอ้ย คักกว่ายังกันเนาะ เข้าไปเรียนตากแดด ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มาเที่ยวทะเลหาดคุ้งวิมานครับ น้ำใสๆครับ โอ้คลื่นก็แรงอยู่ในโลก นู่นน่ะ